มาเร็วไปถ่ายรูปกลุ่ม
แล้วถ่ายรูปก็มันทีละทึกทีละลึก
ไปเลยครับ กีฬาเสกครับแล้วครับ
ป่าใส่เดี๋ยวถ่ายของพยาบาล
ชี
วิตมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวมึงจะไปหา
ไปเรื่อยๆนะ พี่ดาก็ต้องเร็ว
คือไม่เพื่อไทยเจ้ามา ให้เขาไทยเลย
ใส่พร้อมหน้าพร้อมตาเลย
งานนี่ครับบ้านฮักฟ้าใสครับ ความหน้าพานตาเลยครับ
ไปบอกว่าไปได้ ที่ว่าเห็นเจ้าเนี่ย
บ้านฮักฟ้าใสครับ
มาก่อนกูอีก
นักนะทางเดียว
โอ้โหมืดมา
โฟกัสแล้วครับ โฟกัสหรือยังหนึ่งสองสาม หนึ่งสองไปได้แล้ว แจกวันเปลี่ยน
พ่อเห็นหลานชายไปสีพ่อกับละลายเลย
เอากล้องกันดูโฟกัส
เดี๋ยวนนท์ครับ
อะไรเลยวะ
หลายกล่องก็จะกินน้ำกล่องไหนนะ กูปรับกูปรับ กูปรับ
เอากันไหมครับไปที่8ที่จะถึงนี้นะครับ8 ตุลาคม
8 ตุลานะครับพี่น้องเลื่อนเป็น8 ตุลาครับ8 ตุลาครับ ครับ
คือจีโดนแท้
8 ตุลาครับอาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าบ่โดนครับผม
อ๋อมันนี้สิ้นเดือนแล้วเนี่ย
วันนี้สิ้นเดือนแล้วครับ
2แล้วครับฝนตกครับ
8 ตุลานะครับ
บ้านไหนจะบ้านเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหม แน่นอนนี่ดีเบิร์ขี่ไปดู
ขอตรวจนะครับด้วย ยื่นผมครับ
มีมรีกับไปอีก นวนครอาญา ผมว่านวนครอาญาแท้
แมนครับแมนครับ
นวนคร
ไอ้นวะบิ๊กซีเนาะแถว
ลงนวนครอ่ะสาวน้อยขายบัตรเป็นล้านตลอด
ไปครับไปครับวันเสาร์ก็ดีครับ
เนี่ยบ่ขาดเลยถ้าเป็นวันเสาร์นี่อาญา
แนวแน่นจริงๆครับบ้านฮักฟ้าใสครับ บ้านฮักขึ้นเสียงฟ้าใส
ฝนมาไหนก็ซื้อมาบ้างลูกสาวพยานดอก
แมนครับ
ไกลบันไดกันมาครับ
ไกลบันไดกันมาครับ
ฝนมันเป็นอุปสรรคครับ
แมนครับไกลบันไดกันมา
เออสิโต๊ะกระทาถ้าส่งลูกสาว
มือเล่นอยู่บ้านครับว่าอยากเลยนะ
พรุ่งนี้
สมุทรปราการจะปากซอย
สมุทรปราการบางบ่อ
เอาพ่อการไปเสียงเราไปเรียนใหม่ถึงก็เห็นพ่อการ เฮ้ยนี่
แต่ว่าสมุทรปราการเล่นเล่นเส้นในตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้ยผ่านมอเตอร์ไซค์มาถึงชั่วโมงมาแล้ว
เสียรัตนพรเป็นเท่กันเลยนะ
นั่น
มาบอกแล้วว่าเย็นนี้เว้นนะเห็นว่าคนนั่งหน่อย
ผู้ใดมาซาผู้นั้นแล้วพาฝนมา
หนีมาย่ำแต่ฝนตกย่ำไหนน้ำมันหมด
นี่ครับ
น้ำหาลูกเรียนจะไปเนี่ย
ลูกว่าท่านไหน
ไปเบิ่งคลิปออกกันไม่รู้ ไปเก็บมาได้กี่คลิป
แจ็คอยู่ทั้งสองไหน มีเด้อมีเด้อ
เอาสองคนนี้ครับมาเจอกันแจ้งเทียนสองคนนี้
ตกข้างในกันมาหาลูกสาว
เป็นอุปสรรค
เออเป็นอุปสรรคลูกสาวอยู่ว่ายังไงหลาย
ขอแค่ได้มาครับ เอาดีๆขอแค่ได้มาครับ
พอได้ขึ้นเพื่อนก็ไปเบิ่งก็
กินอะไรกัน
พูดไปเบิ่งว่าลูกสาว
มืออื่นในโซ่ไขมันกันทุกคนเนาะมืออื่นเขาไปเฮียกันอยู่สนามบางบอเนาะ
บางบอ
เนี่ยครับ ถ้าผู้ใดมันไปเห็นอะไรยิงอะไรเด้อพี่น้องครับ ไปสลองในมือเลย
ที่หนึ่งเลย
นับเปียกบ่
นับเด้
นับเปียกบ่
เลขได้มือครับ
เออเอาไปนับเปียกที่เจ้าอ่ะ
ได้เด้
ได้อยู่ดิ
นี่ครับเสียนนท์ครับ เสียนนท์นะครับเนี่ยเสียนนท์ครับ นับเปลือกครับ นับเปลือก
ให้นับเปียกเดี๋ยวก็นับเปียก
นับเปลือก ลานับให้เอาให้ลานับให้นะให้ลานับให้
มันนับเปียกนี่ นั่น
นี่
บอกเพิ่นบอกแล้วเอาแต่ยุแขนกับพอหาสองกันไหม
เออจัดไป
โอ้ยได้เลขแล้ว
บอกอีเลย
เจ้าว่านับกี่มีใจสูง
ครับ
ลูกสาวเป็นจังสารไหนนี่
บอกว่ามันนับเปียกครับเปียกคนนี้เอาขึ้นครับ
เด้อบัตรทางว่าใส่มาส่งลูกสาวขึ้นรถ ปืนไปหาโยสดประกาศต่อครับมือ
ครับบ้านหักปลาใสครับ
ปืนบางบอ สมุทรปราการ
ส่งอีหล่าขึ้นรถครับ
ขนาดมือเลยมือเลยอยู่บ้านกับของยังเรียนมาผีอยู่
แม่น
วันนี้มากินนะบอกไว้ก่อน
ไม่กินลาบ
เออบ้านฮักฟ้าใสครับ มาส่งอีหล่าครับแน่นเหลือเกินนี่ครับบ้านฮักฟ้าใส
ผมไปไม่หน่อยนะไม่หน่อยเราไปหาหมอหมอนัดที่สองหมอนัดเดี๋ยวสวัสดีครับ ได้จากคลิปลง
ค่ะเพราะคุณหมอ
บอก
ตั้งใจมาให้ล่ะ
ครับชอบ
ตั้งใจมาหาแต่ไม่สอง
คุณพอกันอยู่บางบอนะคะ
ครับของฝากผมยังไง
เอาเก็บไปไหน
มันนับเปียกนับเปียกว่ะเปียกเปียกเปียก
ใช้ปักไม่ปักวันนี้แกต้องเอาอยู่เลยอะไรตกมาไม่เห็นบ่ปีแล้วการพัดลม
เข้าไปเลยครับ
ช่วงนี้เป็นกลับที่พักนะครับเนื่องด้วยฝนตกเนาะฝนฟ้าครับวันนี้ที่แปด